ยอ่ะเดี๋ยวขอถ่าย
ไม่เห็นไม่ไม่ไม่ตก
เห็น ไม่เป็นไรครับ เห็นครับเฮียขออนุญาต
นะเนี่ยนะ
อ่า
อะไรนะ
ครับ
เนี่ย
ครับ
แล้วก็เอาเขม่าท้องนับไปหนึ่งถึงสิบ
ครับ
นับไปหนึ่งถึงสิบนะเฮียอย่าเพิ่งทำเยอะหนึ่งถึงสิบป๊อปเราก็หยุด ก็คลายไปพักพักหนึ่งก็กลับมาอีกทำหนึ่งทำอีกทีนึงอ่ะสามเซตอย่างเงี้ยสิบทีสิบทีสามเซตนับหนึ่งถึงสิบเนี่ยสามเซต
ก็คือว่าเฮียเก่งหน้าท้อง
อ่าอ่า
ครับ
เขม่ากดกดลงไป
กดลงไปที่มือเฮียข้างล่าง
กดลงไป
อ่ามันเป็นการบริหารเส้นประสาท
นับหนึ่งถึงสิบสามครั้งเนี่ย
ครับ
นะ
ครั้งละสิบอะค่ะ
ครั้งนี้สิบสามครั้ง
ครับ
อันนี้คือท่าที่สองนะเฮีย
ครับ
ท่าที่สองนะ
ครับ
นี่ไงคะขา
ก็ ลอยแค่นี้พอเฮียอย่าลอยเยอะ
อ๋อลอยขา
อ่าลอยอย่างเงี้ย
อย่าอย่ายกเยอะ
ครับ อย่ายกเยอะ
อ่า
ยกแค่นี้เอง
เฮียเฮียจะรู้สึกว่ามันจะตึงหน้าขาแล้วมันจะฝัง
มัน ตึง ถึงเอวถึง
ครับ ยกขาถ่ายอ่าเห็นแล้ว
นับหนึ่งถึงสิบ
นับหนึ่งถึงสิบ
นับหนึ่งถึงสิบสามครั้งเหมือนเหมือนกันเนี่ย
เฮียไม่ต้องเกรงนะ แต่เฮียทำ
แต่ต้องทำอย่างนี้นะเฮีย
ครับ
สูงสูงไปก็โทษนะเฮีย
ไม่ได้
สูงนี้ก็ไม่ได้ประโยชน์
ไม่ได้ อ๋อไม่มีประโยชน์
ไม่ได้ประโยชน์หมอบอกต้องประมาณนี้พอ
อ๋อ
เฮีย
อ๋อ
ยกประมาณพอประมาณแล้ว
เนี่ย นิดเดียวนิดเดียวขึ้นเนี่ย
อ่า
ใช่มันจะตึงมากเฮียแล้วมันก็จะไอ้นี่เลยอย่างเฮีย
ประมาณนี้พอเลยเนี่ย
ขามันจะเจ็บเลยแล้วก็
มันตึงมาถึงหลังเลย
ครับ
โทษนะเฮียเฮียธรรมดาเฮียก็ทำได้
อ๋อ
ไม่ต้องให้คนเจ็บ
ได้
เพราะอันนี้มันเป็นบริหาร
แค่นี้เองสองสองท่านี่เองนะ
ใช่
โอเค
กินน้ำก่อน